สวัสดีค่ะ ขอแนะนำสินค้าค่ะ แจ็คเก็ตกันฝนแบบใหม่ล่าสุดที่ทันสมัย สวมใส่แจ็คเก็ตนี้แล้วไม่ต้องกลัวฝนตกอีกต่อไป ด้วยการออกแบบที่สวยงามและทันสมัย แจ็คเก็ตนี้ไม่เพียงแค่ช่วยป้องกันน้ำฝนและความชื้น แต่ยังมีคุณสมบัติพิเศษที่ทำให้มันเป็นเสื้อผ้าที่คุณต้องการใส่ในทุกสถานการณ์ ไม่ต้องกังวลเมื่อต้องการถอดหมวกเพื่อรับแสงแดดหรือระบายความร้อน แจ็คเก็ตนี้มาพร้อมกับหมวกที่สามารถถอดออกได้ตามความต้องการของคุณ คุณสามารถปรับแต่งลักษณะการสวมใส่ให้เหมาะกับสภาพอากาศและสไตล์การใช้งานของคุณได้เอง ไม่ต้องกังวลเรื่องของของเล่นหรือสิ่งของสำคัญที่อยู่ในกระเป๋า แจ็คเก็ตนี้มาพร้อมกับกระเป๋าที่มีซิปให้คุณเก็บของได้อย่างปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์หรือของที่คุณต้องการเก็บไว้ในทุกเดินทาง ไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬาหรือไม่ก็ตาม แจ็คเก็ตนี้มีสไตล์ที่เกี่ยวกับกีฬาที่พร้อมติดตามคุณไปทุกกิจกรรม ด้วยการออกแบบที่โดดเด่นและสีสันที่สร้างความสดใส คุณจะสามารถมองเป็นที่น่าสนใจและมีสไตล์ในทุกโอกาส ไม่ต้องกังวลเรื่องการทำความสะอาดแจ็คเก็ต คุณสามารถซักเครื่องล้างแบบปกติเพื่อให้แน่ใจว่าสินค้าจะคงความสวยงามและสะอาดเสมอไป สั่งซื้อเดี๋ยวนี้เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับทุกสภาวะอากาศและเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันของคุณ